ทะแดม หู หูยักษ์ หูหมูยักษ์ มา ได้สิกินหูหมูยักษ์น้ำแจ่วขม ส้มตำแบบบ้านเหมือนเดิมนะเขาจิ้มแจ่วขมกัน นี่คือไงแท้ อืม อืม หูหมู เดี๋ยวกินกับส้มตำลองมึง อย่างเคียงคง ขอเวลาอย่าง นึ่งเอง ซื้อมานึ่งเอง อืม อืม กับส้มตำก็แซ่บ กับแจ่วก็แซ่บ แจ่วขมข้าวคั่ว อืม หนึ่งเปรี้ยวดี ก็จะเปรี้ยวไปไหนก็หยำกรึบกรึบ อืม ต้องใช้เวลาเคี้ยวนะคะ เพราะว่า ต้องใช้เวลาย่ำค่ะมันย่ำยากค่ะ เป็นกระดูกอ่อนเนาะโห อืม อืม ปวดข้างกับใจละ อืม อืม ทำความสะอาดอย่างดีนะคะ เราซื้อมาแล้วเราก็ต้องทำความสะอาด อืม <laughs> อืม บัดนี้ก็เหลือ จมูก กับปากมัน มันลุ้นย่างมันเนาะ หนึ่งเอาดีกว่าค่อยเปรี้ย มันลุ้นจะกิน จมูกกับปาก หมู มาต้องหั่น กดติดตามไว้เด้อจ้า วันหลังสิพากิน รังหมู รังดุดฉี่มันน่ะ อืม เอาปากมัน เดี๋ยวสิพากินอาจจะเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดพะโล้ก็สิแซ่บเด้อเนาะ คลิปนี้สาวนิตลาไปแล้ว พบพ้อกันใหม่จ้ะ